ขอความสุขความเจริญในธรรม จะมาเกิดมีกับบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่าน รายการธรรมะของทางวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ก็กลับมาพบกับบรรดาญาติโยมอีกวาระหนึ่ง ซึ่งก็มีญาติโยมนั้นได้ยินได้ฟัง กันเป็นประจำทุกๆวันคุณโยม โยมสามารถที่จะ ฟังได้หลายทางด้วยกัน ทางวิทยุก็คลื่น FM 90.25 เมกะเฮิรตซ์ จังหวัดสุโขทัย ต่างจังหวัดก็ฟังต่อจากรายการของโยม พิวิทย์สวรรคโลกคนสู้ชีวิต อันนี้หลายจังหวัดเลยทีเดียว หรือไม่มีเวลา ฟังตามเวลาที่กำหนด ก็ไปเปิดใน YouTube ฟัง นะพิมพ์คำว่า ธรรมะสว่างอารมณ์ กับหลวงน้าเสน่ห์ โยมก็จะได้ฟังเสียงหลวงนา พูดธรรมะให้ญาติโยมได้ฟังกัน เพื่อเป็นข้อคิดเป็นเครื่องประดับสติปัญญา นะเพิ่มพูนบุญญาราศี ให้เกิดมี กับท่านทั้งหลาย ญาติโยมทั้งหลาย จะมีสักกี่คนบนโลกนี้ ที่จะมีชีวิตในแบบที่ตนเองอยาก ให้เป็น จะมี สักกี่คนบนโลกนี้ ที่จะได้ในทุกสิ่งทุกอย่างได้ที่ตัวเองอยากจะได้ จะมีสักกี่คนบนโลกนี้ที่จะไม่เคยพบ กับความทุกข์เลย มีไหมโยม เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง ในโชคชะตาชีวิต นะ เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ต้องผ่านกับความทุกข์ยากลำบาก อาจจะตั้งคำถาม ตัวเองว่าทำไม ชีวิตเราต้องเป็นอย่างนี้ แต่เราเคยคิดบ้างไหม และเคยถามตัวเองบ้างไหมว่า ใครบ้างที่เลือกเกิดหรือที่เลือกเกิดได้ คำตอบก็คือ เราเนี่ยรู้ดีแน่นอน หากคนเราเลือกเกิดได้ ทุกคนย่อมเลือกเกิดมามีชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความสุข แต่เมื่อความจริงของชีวิตมันไม่งดงามเหมือนกับความฝัน เราก็อย่าไปเพ้อฝัน ถึงสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้มันเสียเวลาอยู่ สิ่งที่เรามีเราเป็นวันนี้ต่างหาก ที่เป็นเรื่องจริง นะ แม้มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราวาดหวังทั้งหมด แต่เราก็คือผู้ที่สามารถกำหนดอนาคตของเราเองได้ เราเองนี่แหละ คือผู้ลิขิตชีวิตของตนเอง โยม ชีวิตใครใครกำหนด ก็ช่างเขา ชีวิตเราเรากำหนด ของเราเอง ที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเจออะไรต่อมีอะไร เราไม่รู้ที่จะผ่านมานั้นเนี่ย เคยต้องเสียใจมากเพียงไรเราไม่รู้ ที่ผ่านมานั้นเนี่ย คือหมายความว่าที่ผ่านมา เราเคยผิดหวังกับสิ่งใดเราไม่รู้ เราเองเท่านั้นที่รู้ ไม่มีใครรู้เท่าตัวเรา ถ้าเราไม่รู้แล้วใครจะรู้โยม ไม่ว่าสิ่งที่ ประสบพบเจอมานั้นเนี่ยมันจะหนักหนาหรือว่าเบาบางเพียงใด มันก็แค่วันที่ผ่านพ้นไป อย่าเอาชีวิตและจิตใจของเราไปจมปลักอยู่กับอดีตที่มันไม่มีวันเรียกกลับคืนมา พยายามดึงเอาจิตวิญญาณของเราให้ตั้งอยู่กับปัจจุบัน วันนี้ และเวลานี้ เราคือใคร เราเป็นอย่างไร ส่องกระจกดูตัวเอง ด้วยจิตสำนึก ที่มี มองเข้าไปในตัวเองและพิจารณาโดยปราศจากอคติ และพบว่าเรามีข้อดีอย่างไร เรามีข้อเสียตรงไหน และแน่นอนที่ก็คือมนุษย์ ไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบ เราก็แค่มนุษย์คนหนึ่ง ย่อมมีดีมีร้ายปะปนกันไป เหมือนกับชีวิตที่ผ่านมา ไม่มีหรอกที่ ใครจะสุขอยู่ได้ตลอด และก็เช่นกันไม่มีใครที่จะทุกข์อยู่ได้ตลอด เดี๋ยวมันก็ดีเอง เดี๋ยวใครล่ะที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ถ้าไม่ใช่เราเอง เชื่อมั่นในตัวเอง เราก็จะลิขิตชีวิต ของเราได้ เราอาจจะตั้งคำถาม อยู่ในใจ ว่าการที่เราจะสามารถทำอะไรได้สักอย่างนั้นเนี่ย เราเคยมองย้อนกลับไปไหมว่า ทำไมมันได้อย่างไร แน่นอนสิ่งแรกมาจากความต้องการของเรา ที่อยากจะทำ อันนี้ก็เหมือนกัน เราต้องปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงเป็นเช่นไรนั่นก็คือเป้าหมายที่เราจะต้องตั้งมันไว้แล้ว คือเราต้องตั้งมั่น เมื่อเราตั้งมั่นไว้แล้วเราก็ไปให้ถึง แต่จะไปไม่ถึงสิ่งนั้นได้เลย ถ้าหากเราไม่เชื่อว่าเราสามารถทำได้ ฉะนั้น เราจะต้องเชื่อว่า เราต้องทำได้ นั่นถือว่าเราได้สร้างกำลังใจให้กับตนเองแล้ว ตนเตือนตนให้พ้นผิดตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือนตนแช่เชือนถึงเตือนได้ก็ไม่เข้าการ นะ โยมเคยได้ยินคำว่าตนคือที่พึ่งแห่งตนไหมล่ะ ภาษาบาลีก็บอกอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน กำลังใจก็เช่นกัน และอย่าไปเรียกร้องวิงวอนขอกำลังใจจากใคร ไม่มีกำลังใจ อะไรทรงพลังได้เท่ากับกำลังใจที่ เรามีอยู่กับตัวเอง เราต้องเชื่อว่าพลังใจของเราเนี่ยจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ นี่อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เมื่อเราเชื่อว่าเราทำได้ นั่นถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี และสิ่งที่ เราปรารถนาจะเปลี่ยนแปลง ให้มันเป็นอย่างที่หวัง นะ อย่างที่หวังก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยถ้าหาก เราไม่ลงมือทำ เราจะต้องรู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง บอกตัวเองได้ใช้ตัวเองเป็นเห็นตัวเองชัดจัดตัวเองถูกปลุกตัวเองตื่น เราจะต้องทราบ ขีดความสามารถที่มีอยู่ รู้ว่าสิ่งใดเป็นจริงได้และสิ่งใดเป็นจริงไม่ได้ แล้วจากนั้นก็จะกำหนดเป้าหมาย ที่สอดคล้องกับความเป็นจริง แล้วก็มุ่งมั่นและก็แน่วแน่ นอกจากมุ่งมั่นและก็แน่วแน่แล้ว จากนั้นก็จงมุ่งมั่นในการกระทำ การกระทำให้แน่วแน่กับจุดหมายปลายทาง ว่าสักวันจะต้องไปให้ถึง ระหว่างทางที่เราเดินไปเนี่ยอาจจะ เจออุปสรรค ขวากหนามทิ่มแทงให้เจ็บปวดบ้าง ก็ต้องยอมรับว่า เราอาจจะต้องเจอกับมัน และต้องผ่านพ้นไปให้ได้ มันสร้างกำลังใจให้ ตนเองอยู่เสมอ นะ คนที่อ่อนแอก็คือคนที่ยอมปล่อยให้ชีวิต ให้สิ่งแวดล้อมและอุปสรรคมันกัดกร่อนกำลังใจของตนเอง คนที่เข้มแข็ง ต้องอดทนต่อสิ่งเหล่านั้นให้ได้ นะเราจะต้องเข้มแข็งและสร้างกำลังใจ ให้กับตนเองอยู่เสมอ ด้วยการบอกกับตัวเองว่า เราทำได้ ไม่มีสิ่งมีค่าอันใดที่จะได้มาง่ายๆเราต้องต่อสู้อย่าท้อถอย อย่าหยุดยั้ง เดินต่อไปอย่าหยุดยั้งจนถึงจุดหมายปลายทาง บางอย่างที่เดินทางตรงไม่ได้ บางครั้งเราก็ต้องอ้อมไปให้ถึงทาง อาจจะช้าหน่อย แต่ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆไม่หยุดยั้ง สักวันหนึ่ง เราก็ต้องถึงเส้นชัย ถ้าเรามัวหยุด ยังไงก็ไม่ถึงโยม ถ้าหยุดแล้วไม่ถึง คนที่เดินถึงเส้นชัยนั้นแสดงว่าเขาไม่หยุดนะเขายังเดินต่อไปเรื่อยๆนี่ เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจ แล้วก็ ต้องพัฒนาตนเอง อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ทำท่าพัฒนาแป๊บเดียวแล้วก็บอกว่าทำไม่ได้ไม่สำเร็จ ก็ได้แต่ทำท่าโยมไม่ได้พัฒนาจริงๆมันจะไปได้อย่างไร คนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม เขาจะต้องเรียนรู้วิธีการที่จะไปสู่เป้าหมายให้ได้ ต้องสร้างทางหนีทีไล่ให้กับตัวเอง จะต้องเรียนรู้การที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางให้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น เพื่อประหยัดเวลาและที่สำคัญก็คือ เวลา อันนี้แน่นอน โยม เวลามันก็แค่สิ่งที่เพิ่มขึ้นด้วยอัตราที่คงที่ แต่เวลาที่เพิ่มขึ้นทุกขณะนั้น ก็หมายถึงเวลาของเราที่เหลืออยู่น้อยลง น้อยลง โยมเข้าใจไหม อายุของคนเราเนี่ย มันเพิ่มมากขึ้นแต่เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยมันจะน้อยลงไปทุกวันทุกวัน จนกระทั่งเราไม่รู้ว่า เราเนี่ยจะเหลือชีวิตอีกเท่าไหร่ นะ โยมมีใครรู้บ้างไหม คือไม่มีใครรู้หรอก นะ ไม่มีใครรู้เลยว่า เราจะเหลือชีวิตบนโลกนี้เนี่ยอีกเท่าไหร่ รู้แต่ว่า เราเนี่ย เรา รู้ว่าเราเกิดมา กี่ปีกี่เดือนกี่วัน เรารู้ แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าเราจะเหลือเวลานี้อีก กี่เดือนกี่ปีกี่วัน เราไม่รู้เลย นะ วันนี้เมื่อเราไม่รู้ ทำไงล่ะ แล้วก็ ต้องทำความเข้าใจว่าเราเหลือชีวิตไม่มาก อะไรที่เราอยากจะทำให้กับ ตัวเองอยากจะทำให้กับสังคม ที่เป็นประโยชน์ นะ เราก็ต้องทำ นะ มีโยมถามบอกว่า ลุงน้า บอกว่า ไอ้ไข่เนี่ยมันสามารถดลบันดาลให้ดีขึ้นได้จริงไหม <laughs> ลุงน้าไม่ตอบว่าจริงหรือไม่จริงก็แล้วกัน มันอยู่ที่บุญวาสนา โยม ถ้าบุญมาวาสนาช่วยไอ้ที่ป่วยก็หายไอ้ที่หน่ายก็รัก ถ้าบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยไอ้ที่ป่วยก็หนักไอ้ที่รักก็หน่าย เนื้อคู่กันแล้วไม่แค้วคอเคยไม่ใช่เนื้อคู่กันเลยอย่าไปชะเง้อคอคอย ไม่ได้โยม มีโยมถามว่า ไอ้ไข่เนี่ยมีประวัติเป็นมาอย่างไร แหมถ้าจะเล่าดูเวลามันไม่น่าจะพอนะโยมเนาะ คือจริงๆแล้ว ประวัติของเขาก็มีมา ยาวนานตำนานเนี่ย คือถ้าจะเล่าย่อๆสักนิดนึงก็ได้เอาเผื่อเดี๋ยวโยมจะ ที่อยากจะรู้ แต่จะหาว่าเอ๊ะถามนิดเดียวก็ไม่ยอมตอบ คือไอ้ไข่ที่มีหลายเรื่องด้วยกันนะ บางก็ว่าไอ้ไข่ก็คือวิญญาณเด็กที่ติดตามหลวงพ่อทวด เมื่อหลวงพ่อทวดธุดงค์มาถึงวัดร้างแห่งนี้ นะ พอมาอยู่ วัดร้าง แล้วก็รับรู้ด้วยญาณของท่านว่าที่นี่มีทรัพย์สินโบราณฝังอยู่ก็จึงให้วิญญาณดวงนี้เนี่ย เฝ้าดูแลปกปักรักษาทรัพย์สินของแผ่นดิน อยู่ที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่นั้นมา ในขณะที่บางตำนานก็ว่าไอ้ไข่คือเด็กลูกชาวบ้านแถวนั้น เคยวิ่งเล่นอยู่ในวัดตั้งแต่เด็ก เมื่อครั้งยังเป็นวัดโบราณ ต่อมาเด็กคนนั้นในประสบอุบัติเหตุตกน้ำเสียชีวิต วิญญาณของเด็กน้อยก็ ผูกพันอยู่กับวัด ก็สถิตอยู่ที่วัดแห่งนั้นตลอดมา นี่เมื่อปี 2526 นะพ่อท่านเพิ่ม เจ้าวาดวัดเจดีย์ ในขณะนั้นได้จัดสร้างเหรียญบูชาไอ้ไข่เป็นรุ่นแรก พร้อมกับพัฒนาวัดเลยมาในเวลานั้นในพื้นที่ แถบนั้นก็ยังมี ความเคลื่อนไหวของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ก็ได้มีกองทัพทหาร มาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ชั่วคราวที่วัดเจดีย์นี่แหละ คืนแรกที่พักทหารทั้งกองแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะว่า มีเด็กเที่ยวมาหยอกเล่น ดึงแขนดึงขาดึงปืน <laughs> คือ วุ่นวายไปหมดนะ รุ่งขึ้นก็จึงได้เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านก็บอกว่า ทหารกลุ่มนั้นได้รับรู้บอกให้ทหารรู้เรื่องราวของไอ้ไข่ แล้วก็บอกให้ทหารกลุ่มนั้นบอก กล่าวดวงวิญญาณ เซ่นไหว้ไข่ เมื่อทำดังนั้นคืนต่อมาทุกอย่างก็สงบไม่มีเหตุการณ์รบกวนใดๆ เมื่อทหารผ่านเอาเรื่องนี้มาเล่าให้คนภายนอกรู้ ชื่อเสียงของไอ้ไข่ก็ดังขึ้นมานะ จากการที่ไอ้ไข่เป็นที่นับถือมายาวนาน จึงมีผู้คิดว่าคนรุ่นหลัง ล้วนมีวัยน้อยกว่าไอ้ไข่ทั้งสิ้น ก็จึงควรจะเรียกว่าไอ้ไข่ซึ่งอาจจะเป็นการลบหลู่ ควรเรียกใหม่ว่าตาไข่ว่างั้น <laughs> ซึ่งจะเป็นการเรียกที่ อะไรที่ให้การนับถือมากกว่า แต่ด้วยความ ที่ทุกคนคุ้นเคยกับคำว่าไอ้ไข่ และภาพที่ทุกคนเห็นชินตาก็คือภาพเด็กคนหนึ่ง เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ยังคงเรียกไอ้ไข่อยู่เหมือนเดิม <laughs> แต่จริงๆถ้านับอายุกันแล้วนี่ โอ้ อายุก็นานแล้วเนาะ <laughs> อันนี้ก็เล่าให้ฟังย่อๆแค่นี้มั้งโยมเนาะอย่าไปเล่ามากเลย เรื่องความนับถือ ก็แล้วแต่ ใครจะนับถือ แต่อย่างไรก็ตามขอให้เชื่อคำสอน ของพระพุทธเจ้าว่าทำดีและดี แต่ทำชั่วมันไม่ดี โอ้หมดเวลาแล้วโยมฉันเวลาไป2 นาทีแล้ว ก็ขอยุติไปแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญในธรรมทั้งหลาย จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านเทอญขอ เจริญพร